ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานรั้วหินนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับวันที่หก เดือนสิบนะครับ หกแปดนะครับก็ มาดูความคืบหน้านะครับของรั้วหินสวยๆนะครับก็ที่ซอยชัยพฤกษ์สองนะครับพัทยานะครับ ก็วิ่งเข้าซอยชัยพฤกษ์สองพัทยานะครับก็ จะเจอแยกหนองหินนะครับก็เลี้ยวที่แยกหนองหินนะครับอันนี้นะครับ จะอยู่ติดกับถนนนะครับอยู่ริมทางเลยนะครับ ก็เป็นรั้วกำแพงหินนะครับต่อจากของเดิมนะครับ ก็จะเป็นรั้วที่อยู่ที่ความหนานะครับตัวนี้นะครับสามสิบเซนนะครับ เป็นรั้วลอยนะครับ ก็จะลดตามสเต็ปนะครับตัวนี้จะสูงสุดอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับก็จะลดตามสเต็ปมาทีละเมตร แปดสิบนะครับล็อกละเมตรแปดสิบแปดสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสวยทั้งสองด้านนะครับตัวนี้นะครับก็จะ โชว์ ลายหินทั้งสองแถบนะครับ ครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับช่างฝีมือดีๆครับตอนนี้ถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับงานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับก็ จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับจนกว่างานจะเสร็จนะครับเผื่อท่านใดที่ สนใจนะครับก็อยากจะดูหน้างานจริงนะครับก็วิ่งมา เส้นชัยพฤกษ์นะครับ สองนะครับเส้นสนามกีฬาในตัวเมืองพัทยานะครับจะเจอแยกหนองหินนะครับ เลี้ยวเข้ามานะครับจะอยู่ติดกับถนน หลักแยกของเส้นหนองหินนะครับ ครับก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมจนฝากงานจะเสร็จนะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ